นี่คือต้นทุเรียนสาลิกานะคะ เนื่องจากปีนี้อากาศค่อนข้างแล้งจัด ใบทุเรียนก็จะร่วงทั้งหมด และก็ตอนนี้นะคะ ใกล้จะถึงฤดูฝน ใบทุเรียนก็เริ่มมีใบอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าสาลิกาต้นนี้ก็ยังไม่มีลูกนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะคะ ต้นนู้นคือแรมบูตันนะคะ ซึ่งมีดอก แต่ทุกต้นไม้ที่นี่ก็ต้องรอฝนนะคะ เนื่องจากที่นี่ น้ำแห้งเยอะๆนะคะ ก็คือ อันนี้เป็นบ่อปลาที่ขุดก็น้ำแห้งนะคะ ตรงนู้นก็เป็นบ่อปลา เราไปดูน้ำที่ลำธารกัน ซึ่งในคลองก็ยังพอมีน้ำอยู่นะคะ แต่น้ำที่นี่ก็ไม่สะอาด ซึ่งสมัยก่อนน้ำที่นี่สะอาดมาก แต่ว่าตอนนี้ บ้านบอลเลี้ยงปลาดุกนะคะ ซึ่งปล่อยน้ำเสียลงมาในลำคลองนะคะ เราสามารถดูได้จากสีน้ำนะคะ เมื่อก่อนจะน้ำใส แต่ตอนนี้จะเป็นสีดำทั้งหมด เนื่องจากเศษอาหารปลานะคะ